มาออกแล้ว ขณะนี้ บัววายเป็นตัวนำจันกระเพาะเป็นตัวที่สองงามสมหวังที่สาม ฮาบาไลที่สี่เขียวเสวยที่ห้า ขณะที่จันกระเพาะเป็นตัวนำคู่กับบัวฮาวาย เขียวเสวยเป็นตัวที่สามฮาบาไลที่สี่ ปองทิพย์ที่ห้า ที่โค้งไปสามจันกระเพาะเป็นตัวนำ บัววายเป็นตัวที่สองเขียวเสวยที่สาม ปองทิพย์ที่สี่ฮาเบอร์ไลท์ที่ห้าต่อไปเป็นลิชชิล ไทยสยาม ที่โค้งไปสองออกทางตรง จันกระเพาะเป็นตัวนำ เขียวเสวยเป็นตัวที่สองบัววายที่สาม ขณะที่จันกระเพาะเป็นตัวนำ เขียวเสวยเริ่มแรงมาทางนอก นี่จันกระเพาะเป็นตัวนำ เขียวเสวยเป็นตัวที่สอง ฮาเบอร์ไลท์ที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ บัววายเป็นตัวนำจันกระเพาะเป็นตัวที่สองงามสมหวังที่สาม ฮาบาไลที่สี่เขียวเสวยที่ห้า ขณะที่จันกระเพาะเป็นตัวนำ คู่กับบัวฮาวาย เขียวเสวยเป็นตัวที่สามฮาบาไลที่สี่ ปองทิพย์ที่ห้า ที่โค้งไปสามจันกระเพาะเป็นตัวนำ บัววายเป็นตัวที่สองเขียวเสวยที่สาม ปองทิพย์ที่สี่ฮาเบอร์ไลท์ที่ห้าต่อไปเป็นลิชชิล ไทยสยาม ที่โค้งไปสองออกทางตรง เป็นลิชชิล ไทยสยาม ที่โค้งไปสองออกทางตรง จันกระเพาะเป็นตัวนำ เขียวเสวยเป็นตัวที่สองบัววายที่สาม ขณะที่จันกระเพาะเป็นตัวนำ เขียวเสวยเริ่มแรงมาทางนอก นี่จันกระเพาะเป็นตัวนำ เขียวเสวยเป็นตัวที่สอง ฮาเบอร์ไลท์ที่สาม